ฮัลโหล
ฮัลโหลพระโซ
เอ้ยว่าไงพี่
กินข้าวยัง
เอ้ยกินแล้วเอ้ยยังข้าวเย็นยัง
สรุปกินหรือยังไม่กิน
เออข้าวเที่ยงกินแล้วข้าวเย็นยัง
กินข้าวกับอะไรอ่ะ
เออ <laughs>
กินข้าวกับอะไร
เอ้ยยังไม่รู้เลยเห็นอาเขาผัดกุ้งอะไรแปลกๆไว้อยู่
โอ้
เออ
บ้านนี่มีกุ้งด้วยเหรอเฮ้ยปะสุ นี่เข้าเรื่องเลยมึงไม่เคยชนะ
ว่า
PUBG เลยใช่ปะ
เออเคยเล่นกับเพื่อนแต่ไม่เคยชนะเว้ยเหมือนไปเล่นแล้วก็ตายเว้ย
อ๋อ แล้วเล่นกับพี่อ่ะ
เล่นกับพี่อะ
เว้ยวันนี้พี่ชวนมาแก้มือ
<laughs> อ๋อ
ไง
ชนะไหมล่ะ
ชนะคิดว่าชนะปะล่ะ
เอ้ยก็ <laughs> กระโดดมาแล้วก็ตายเหมือนอันก่อนเลย
แต่ ไม่ คือปิดโจทย์เล่น PUBG Steam มาเลยเว้ยแล้วเราจะเล่น PUBG ขี้แล้วมึงพอมึงแชมป์ปั๊บมึงก็สามารถคุยได้เลยเว้ยว่า
เอาเหรอ
มึงคือ number one เว้ยพระสุเป็นไงวะ
โอ้โห
ว่าแต่ น้ำเย็นมาที่บ้าน
จบแล้วไอ้เหี้ย
นะน้ำเย็นป่ะ
เออไม่เย็นมั้ง
ไม่รู้ผมไม่เคยอาบน้ำนี่มึงไม่อาบน้ำใช่ไหมเนี่ย โคตรเฮี้ยเลยพระสุอากาศหนาวงี้มึงไม่อาบน้ำนี่เอง
ไม่ได้อาบ ไม่ได้ ไม่ได้อาบมา2 วันเลย
<laughs> กลัวละโอ้ ไอ้พระสุ
โอ้
ว่าไงพี่
ตอนนี้เรามีเนี่ยแพ้ระบาดมาแล้วแพ้ระบาดนี่แพ้ระบาดทีมเราเลยไอ้โง่บอยไง
โอ้ ไม่แพ้ เออพี่บอย
ไอ้โง่บอยพระสุลองเรียกดิไอ้โง่บอย อย่า พระสุลองทดสอบเลยบอยไอ้บอยโง่
เอ้ยพี่บอยจะ
ไอ้ดีมาก
บอยโง่เอ้ยเราพูดดิ
ไม่ดีมาก
ทำไมวะพระสุคือที่บ้านนี้แบบปลูกฝังมาดีใช่ไหมคือไม่เคยด่า
ไอ้นี่
ก็มี
คนอื่นเลย
ก็
มารยาทไอ้เกมไม่เหมือนมึง
อะไร ที่บ้านกูก็ปลูกฝังมาดีนะพ่อแม่กูดีมากสอนให้รู้รักสามัคคีไว้
เออ
แต่ว่าเกมนี้มันเป็นเกมแข่งขันไง
อ๋อ โอเค
เกมนี้เป็นเกมแข่งขัน
แต่มันก็ไม่ได้แข่งขันนะคนในทีมตัวเองปะวะ
ไม่คือเกมนี้เป็นเกมแข่งขันเราต้องชิงความเป็นหนึ่งพระสุเข้าใจปะ คืออะไรที่แบบเราสามารถทำลายคู่ต่อสู้ได้เราจะงัดมาใช้เลยเว้ย
ด่าทีมตัวเองเนี่ยนะ
แต่ตอนนี้พระสุลองด่าไอ้บอยโง่ก่อน
พี่บอยขอโทษครับ บอยโง่
เฮ้ยได้อยู่นี่วะ
ไอ้เหี้ยนี่
เฮ้ยมันได้อยู่อะ
พี่บอยขอโท ษ
ปกติได้ยินแล้วไหม
เงียบหาพอง อะไรกูให้เครื่องบินนี้กับมึงเลยพระสุ
ยังไงวะ
อ่ะเอาเลยมึงจะลงตรงไหนมึงติ๊กเลย
ไม่มึงสามารถร้องเพลงบนเครื่องบินได้เลยนะเว้ย
เออเอาเลย
Happy birthday to you.
Birthday to you
เดี๋ยว
ใครร้องเพลงร้องเพลงพี่เบิร์ดเด มันเครื่องบินอะไรกันวะ
ตะกูไม่แก่ตะกูไอ้แก่
มันบอกไอ้สักคือไอ้มึงพูดภาษาไทยให้ชัดเลยมึงพูดภาษาไทยให้ชัดเลย
ลงไหนดิ ลงไหนพาตุลงไหนแล้ว
เออ
ไม่ต้าก็ไอ้
พี่พาตุ
เออเออเอ้
แก่
เฮ้ยมันบอกว่าไม้ต้าไม่ไอ้แก่
ยแต่นี่
ไปดิไอ้สัส
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย
โอเคไปเหลือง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 
โอเคโอเคเหลืองเหลืองประตูเล่นหลังพี่ไม่ก็หลังบอยนะโอเคป่ะระวังหลังไง
ได้เลยพี่ได้เลยเนี่ยยังรู้สึกแย่ที่ด่าพี่บอยอยู่เลย
เดี๋ยวพี่อยู่ค้ำหน้าเองพี่ค้ำข้างในน้องอยู่ข้างหลังไว้อยู่ข้างหลังพี่ไว้
ไม่ต้องรู้สึกแย่ไม่ได้บอยหรอกรู้สึกดีพี่รู้สึกดีเหมือนป้า
ทำไมวะ
ด่าคนอื่นเขาด่าเพื่อให้รู้สึกดีอุ้ยจี้ไอ้บอยเยอะ
อุ้ยเยอะจังอะ
บอย ตายแน่
เลี้ยวมาเลี้ยวมา
ไอ้บอยฟังมึง
พาตุเราตายแน่พาตุ
ไอ้ปะสูอยู่หลังพี่ไว้นะ
เห็นแล้ว
บ้านเดียวกันนะ
ได้พี่ได้เลย
เราตายแน่
บ้านเดียวกันเออนั่นแหละบ้านนั้นลงไปเลย
ได้
ใครเข้ามาวะไอ้ควาย
โอ้โอ้
ใครเป็นควายวะ
กู
เอ็ม
ใครเป็นควายวะกูพ่อ เออเนี่ยอะไรกูไม่น่าพูดเลย เฮ้ยโอ้
โอ้ ถึงแล้วเหรอพี่โอ้
โอ้มันเจ็บแล้วมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
เจม กูมีของให้มึงเจม
ไอ้ปลาซูมึงอยู่คนละบ้านกับกู
ยายกำลังไปกำลังไปกำลังไป
เอาสกาเจมเอาปะสกา
ไหน ไม่เอา
เอาอะไม่เอาบอยเอาเองไม่เอาบอยเอาเองเอากระสุนมาเจมกระสุน
เออ
เออได้ยินเสียงกระจกโอเคพี่เจมส์
เฮ้ย หน้ากู
เจมเอากระสุน
โอเค
เออเป็นไงหัวแตกไปแล้ว
โอ้
เจมเอากระสุนก่อน
กระสุนอะไรกูใช้จุด45
เออกูให้มึงนี่ไง
ไหนวะอ๋อนี่
เออหน้าตรงนั้นเห็นใช่ไหมพี่
ไหนหน้าไหนหน้าไหน
ทิศเอ็นที่เอ็นอยู่หลังบ้านแต่มันอยู่ไกลมาก
ทิศเอ็นอยู่หลังบ้านใกล้มากเลยไหมไอ้บ้านนี้ใช่ป่ะ
ผมมันไกลมันไกลไกลมันอยู่ระยะไกลผมเห็นมันเดินไปมาใช่
อ๋อไม่ใช่บ้านหลังนี้ใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่บ้านนี้ยังบูทได้อยู่
เฮ้ยแล้วบ้านหลังนั้นทำไมหลังคาเปิดวะ
มาส่งมาตามแบบติดๆเลยนะ
เจมบ้านหน้าหลังคาบ้านหลังคาประตูเปิดใช่ไหมเจม
มันตายไปแล้วเปล่าโหมันวิ่งอยู่ในเมืองทางนู้นเพียบ
ได้แต่เจมมันตายแล้วใช่ไหมได้เลยฮึบ
มาสู่มาตาม
โอ้ตาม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 
ตาม
มาสู่เรียนรอดอป่ะวะ
เรียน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 
เฮ้ย
<laughs> รอดอ
รอดู
ตายแล้วหนึ่งน็อกหนึ่งครับเหลือสอง
มันอยู่ในบ้านป่ะมัน
มัน
อะไร
อยู่ในบ้านป่ะ
พูด
อะไร
โอ้ยเชี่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 ย
เล็งไว้เล็งไว้กูชุบอยู่
มันบอกน้องหนึ่งครับเออได้อยู่เจมมันยิงไม่โดนยิงไม่โดน
ไอ้บอย ไอ้ใจเย็นใจเย็นมึงอะ
พาตุมีลูกซองอ่ะพาตุขึ้นไปเลย
ไอ้บ้าน้องตาย
น้องไปกูขึ้นไปเองนั่นน่ะ
เฮ้ยกูเองกูเอง
เฮ้ยได้ผมได้ผมเข้าไป
พร้อมยังพร้อมยัง
กูเองกูเองไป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 
ผมเข้าไปผม กระโดดไปแล้ว
ไอ้มันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้ว
โอ้มันน็อกมันน็อกมันน็อก
เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้มันยิงมาจากด้านหลัง
โอเคลงมาลงมาได้ลงมาได้
หิวแป๊บหิวแป๊บ
ตัวลังมีอีกตัวกำลังวิ่งมาเจมส์จากข้างหลังตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
จากข้างหลังทิศบ้านเรานะ
นี่แหละ ไม่ใช่บ้านเราไม่ใช่บ้านเราข้างหน้าข้างหน้า ระวังอย่าไปเจมส์
ข้างหน้าข้างหลังข้างๆอ๋อข้างๆอุ้ยฝั่งนู้นเพียบ
อู้
โอ้ย ข้างกำแพงเอ้ยชุบได้ชุบ
ไปเจมส์มาช่วยเจมส์
เห็นเห็นเห็นผม
ได้ชุบ
มาช่วยเจมส์มาช่วยเจมส์ชุบ
เห็นผมเห็น
ชุบได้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 
ได้ชุบได้เดี๋ยวกันให้
เฮ้ยผมเห็นแล้ว
เฮ้ยกระโดดลงไปก่อน
น็อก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 
โอ้ไอ้บอยที่30เพียบเลยบ้านนั้นน่ะมันกำลังช้ากันอยู่เห็นป่ะบ้านแดงๆอ่ะ
30 โอ้
ทั้งหัวไปก่อนเจมเอาเราให้รอดก่อน
เคยปะ
โอเคพี่หิวละกูหิวละ
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
ภาษีภาษีมันใช้ปืนอะไรอยู่วะ
ปืนอะไรวะ
ปืนอะไรวะ
อะไรวะ
เหรอ โอเค
ไอ้มันเริ่มขยับเข้ามาแล้วมันอยู่บ้านเนี่ยบ้านตรงข้ามเราเอง
ไม่เป็นไรได้แล้ว บ้านไหนบอกกูมา
บ้านเนี้ยที่กู
บ้านที่เป็นโครงเอ้ย
mark เนี่ยที่กู mark เนี่ย เห็นป่ะเห็นป่ะ อยู่ในบ้านเนี่ยบ้านสีชมพูเนี่ย
บ้านเตี้ยสีชมพูพี่ที่มีรถ
บ้านเตี้ยสีชมพูข้างข้างข้างซ้ายร้านอาหารอะ
แล้วก็มีทางขวานี่ก็มีเจมบ้านนี้กูมาร์กแล้ว
เฮ้ยกูเล็งละกูเล็งละ ร้านอาหารร้านอาหารนะบอย
เห็นอยู่ น็อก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 
ยังมีอยู่ในบ้านอยู่
มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ สวย
ยังมีตัวอยู่ในบ้านอยู่บ้านเตี้ยอยู่พี่
ในบ้านยังไม่มี
โอ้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 พี่ย้ายจุดแล้วนะพระสุ
ได้เดี๋ยวผมตามเดี๋ยวผมตาม
พี่กูจะมาซ้ำร้านอาหารเอาตายไปแล้ว จี้ตัวไหนเนี่ย
ตึกตอนที่กู mark ตึกที่กู mark
ตัวบ้านเตี้ยตายยังพี่
มันตียังไม่ตายมันตีไม่ตายแต่พี่จะ
ยัง
ยังอยู่
วิ่งไปซ้ำไอ้ตัวนั้นก่อนจะมีตึก
ไอ้บ้านเตี้ยเจ็บบ้านเตี้ยเจ็บ บอยบ้านเตี้ยเจ็บอยู่หลังร้านอาหารร้านอาหารแล้วร้านอาหาร
ใจเย็นใจเย็น โอเคบอยดักหลังร้านอาหารแล้ว เห็นมาแล้วด้วย
ตาม
เห็นไหมแล้วเหรอ
เห็นมาแล้วเห็นมาแล้วใช่ใช่มันอยู่หลังร้านมันหายไปแล้วมันหายไปแล้ว มันก็วิ่งออกมาแล้ว ไม่ตายโดนอยู่เจ็บ
โอเค ได้ยินเสียงพันข้าวเหนียวอยู่ มันอยู่ในบ้านปะสุ เออเฉยเฉยอะเฉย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 มากโลโลโล
เฉยๆพ่อมึง
กระจอกกระจอก
มีปัญญาแค่เล่นแค่PUBG ไลท์เหรอ
กระจอกไอสัตว์มึงอะกระจอกไอเหี้ยปะสุมาด่ามันดิ
มีเงินซื้อเกมแพ้เปล่าไอ้โง่เหี้ยเล่นแต่ของ
มึงอะโง่ไอควาย
กันดิ
เหี้ยกระจอก
ไอ้ควาย
โง่
ไอ้ทุเล่เล่ไอ้สวะ
ไอ้ทุเรศตัว
เสียคนไปแล้วเตรียมน้องเสียคนไปแล้ว
รู้สึกเหี้ยขึ้นเรื่อยๆ
ก็มันด่ากูอะไอ้เหี้ยโอ้โหมันด่ากูยับเลยบอยกูยอมไม่ได้
โอเคโอเคยอมไม่ได้ก็ยอม
มันด่ากูยับเลยกูมีของแต่งปืนพระสุเอาไหม M4 เนี่ยเต็มไปหมดเลย
ได้
บอยกูอยากได้ที่จับว่ะเพื่อน
มึงขอกูเหมือนกูเสกให้มึงได้เลยว่ะ ที่จับอยู่นี่
พี่บอกแล้วพระสุคือเกมนี้มันเถื่อนเข้าใจป่ะ คือถ้าเราไม่ด่ามันนะมันก็ด่าเราเว้ยเข้าใจป่ะ
แต่เขาแทบจะไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
มีเงินซื้อเกมแพ้เปล่าไอ้โง่เหี้ยเล่นแต่ของ
พูดไปเมื่อกี้มันด่ากูยับเลยมึงไม่อยู่ในเหตุการณ์เฉยๆมันด่าจริงๆมันด่ากูมีปัญญาแค่นี้เหรอไอ้ควายไม่มีปัญญาซื้อเกมแท้เหรอไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย แม่งด่ากูเจ็บเลยเหี้ยกูเล่นPUBG อะไรกูเจ็บจี๊ดเลย
ไอ้ก้อนส่วนตัวเลยพี่ก้อน
ไอ้นี่เราส่วนนี่มึงส่วนตัววะเนี่ย
กูไม่มีพยาบาลอ่ะกูขาดแค่
ต้องไปหารถ
ใช่บอยก็ไม่มีเหมือนกัน
พยาบาล
พยาบาลมีแบนเดจ24 อันอะ
มึงเก็บไว้ทำมัมมี่อะไรสัก
ทำเป็นมัมมี่เลย
กูเก็บไว้ทำมัมมี่อ่ะนี่แหละบ้านแดงบ้านนี้เฮี้ยนเลยจำได้ว่ามีศพเยอะอยู่เฮ้ยบอย airdrop ตก
ไหนอะ
ไปตรงนี้เลย
ไม่มี เจมไม่มีสักศพเลย
มี บนดาดฟ้ามีป่ะ
มีศพเดียวบอกนี่อะไรแล้วไม่มีอะไรเลยเว้ยเจม
กูไม่รู้กูไปแล้วกูไปแล้วบางทีเกมนี้เราอาจจะพาพระสูตรได้แชมป์ก็ได้นะเพราะว่ากูไป
เรียบ
แล้วก็โดนด่ากูไปสองคนเขากูโดนเขาด่ายับเลยพระสูตรด่ากูเอ้ยพระสูตรกับกูโดนด่ายับเลยโดนทีมด่ายับเลยตอนกูไปกันสองคนน่ะ
จริงเหรอ
จริง
เคยเฮีย เคยเฮีย
จริงว่าพาสุ
ก็แย่
เอาไม่จริงเจมมึงตอแหล
แม่งบอกผมเริ่มด่าเลย ด่ามันเลยมาตื่นด่ามันเลย
เขาเรียกว่าวอร์มไมค์เขาเรียกว่า
ตอแหลเจม
ไอ้ที่ด่านี่ก็ FC ทั้งนั้นด้วยนะก็แย่
วอร์มไม ค์ เขาเรียกว่าวอร์มไมค์
ตรงไหนอ่ะ
โอ้ตัวนี้นี่เอง
ได้แล้วเจอแล้วเหรอ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ต้องเป็นของกูอย่างแน่นอน
เจมมาขอบ้างนะ เหลือวันละชิ้นเนื้ออย่างดี
ฮ่า อู้
ปืนอะไรอ่ะปืนอะไรอ่ะ
โอ้
ปืนอะไรเจม
ชิ้นนี้ไม่มีทางให้เด็ดขาดอึ๊บ นี่
ออฟไง
เจมปืนโตไงมาสุ ว่าแต่มึงอยู่ไหนวะเนี่ย
เจมมีเอา
กำลังวิ่งตามอยู่
ไอ้เหี้ยมึงวิ่งช้าจังวะ
ใจเย็นๆลืมไงมองแต่ดูของเลยแล้วแบบพี่ก็ไปกันหมดแล้ว
เอาตุ่มไปปั๊มยาสักหน่อยเหรอ
ไม่
เอายาไหมเนี่ย
มัน ก็ได้พี่เอายานาโอเคได้
energy drink แต่ยาใหญ่กูไม่มีเลยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ผมมี
กูมีอันนึงเจเอาไปอันนึง
ไม่กลัวไม่มีเลยเว้ย
ก็กูมีไงเอาไปดิ อ่ะ
โอ้แล้วของน้องอ่ะ
ถ้ายาใหญ่ไม่มีนะพี่คอยไปหากันแหละ
เอาสูเอาไปอันนึงอ่ะ
ได้พี่ได้
เอามึงมีแล้วมึงอมเหรอ
<laughs> พี่บอยเยอะ
ไอ้เหี้ยนี่อมอ่ะพันสูดู ไม่เอ่ยปากพูดก็ไม่ให้อ่ะจริงๆโคตรเชี่ย
ก็มึงก็เลยป่าพูดไม่มีก็เลยบอกว่าก็ต้องให้ไงน้ำใจอะเจม
อ๋อ
เออมึงไม่ถามอ่ะ
ถ้าคนมีน้ำใจจริงเขาไม่ต้องพูดนะเขาเดินมาให้เลยเว้ย
แค่บอกว่าไม่มีก็จะให้เอ้ย airdrop เจม
เฮ้ยอู้ดอกงี้
โอ้อยู่ข้างหน้าเราเลยเจมเออไปกันเถอะอันนี้เบอร์ขอ
ไอ้ปลาสูมึงไม่มี scope เลยเหรอมี
airdrop แล้ว
scope ปะเนี่ยมึงใส่ scope อยู่ปะเนี่ย
ไม่มี
โอ้นี่มึงอนาถาขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> ไม่เจอเลยไม่เจอเลยอันนี้ red dot
เฮ้ยรถ
เฮ้ยได้แล้ว
ข้างๆเรา
มันจะตายแล้วเจมอีกนัดเดียวเจมขออีกนัดเดียว
ล้อแตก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 ไอ้เหี้ยยางแตก
เห็นแล้วเห็นแล้ว
น้องมึงทำยางมอไซค์กูแตก เฮ้ยเหี้ย
มันไปนู่นแล้วมันไปนู่นแล้ว
มันรอดไปได้ไงมันรอดไปได้
มันจอดแล้ว
มันจอดอยู่ในป้อมอยู่ในป้อมประตู
มันจะตายแล้วด้วยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
เฮ้ยนั่นไง
สอง
เจ็บมากหลังป้อมหลังป้อมอุ้ย
หลังป้อม
วิ่งวิ่ง
โอเคแล้วเห็นแล้ว
วิ่งอ่ะพ่อมึงเหรอ
อุ้ย นัดเดียวเลย
ฮะ
ปืนโต
เจมปืนโต
ปืนโตเลย
ไงเนี่ยเรารวยแล้วเราอิ่มแล้วเหี้ยกูบอกเลยตัวเนี้ย
เออ ไอ้นี่มันต้องรุดมาเยอะแน่นอนเลยเจมส์
เหี้ยนี่บวมจัด
ขอดูป้อมหน่อย
มึงจะไปดูป้อมทำไมมึงมาดูศพสิวะ
อะไร
ไอ้บอย
โอเค
อะไร
แบ่งก่อน
เออแบ่งอยู่ airdrop เป็นคนเก็บไปแล้วเจมส์
โอ
รู้ได้ไงวะ
้
มีรถขับมาทาง airdrop
เฮ้ย
นั่นไงได้ยินเสียงปืนป่ะ
โอ้ยคุณได้ยินอะฮัสสุ240
โอ้เห็น
โป้งอุ้ยอุ้ยโย
โอเคถอยก่อน
โดนป่ะ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ถอยก่อน
มอไซค์มันเร็วมาก
มันมีรถยนต์ด้วยเจมส์
ไม่มันมอไซค์ไว้มอไซค์อยู่ทิศ W พระสุ ตรงเนินๆข้างหน้าบอยที่มีต้นไม้ตรงเนินน่ะเห็นปะ
ตั้งลองดู
เห็นแล้ว มันจอดรถเหรอมันจอดรถเหรอเฮ้ยโอ้จริงด้วยมันจอดเล็งอุโมงค์ให้หน่อยเล็งอุโมงค์ให้หน่อย
275 เล็งอุโมงค์ให้หน่อยเฮีย
กูจะวิ่งนะ
โอ้ข้างหลังเหรอ
กูจะวิ่งนะมันพก
เฮ้ยอย่าพึ่งกูเห็นมันแล้วมันอยู่ข้างบน
กูจะวิ่ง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 ล่อมันให้มันโผล่มายิงกู
อย่า ไอ้บอยอย่า
มึงแม่นพอปะล่ะมึงแม่นพอปะล่ะ
ไม่แม่น ถอยกลับมาได้นะ
ถ้ามันไม่งั้นกู กลับมาเจมส์
กลับมาเฮ้ยไอ้เหี้ยรถบินไอ้สัตว์
เล็งให้กูเลย เล็งให้กูหน่อยเจมส์
ไอ้บอยมัน
เล็งให้กูหน่อยเจมส์
เมื่อกี้รถมันบินแล้วมันยิงมาจากรถ
ไปโอ้ย ถอยพี่ถอย
กลับมาเถอะเจมส์ถอยเจมส์
พี่เจมส์
มานี่มานี่
รู้แล้ว
พี่ไปแล้วพี่มอไซค์สามโอ
หัวแตกไปแล้วบอยหัวมันแตก้เลยบอย
เอาไงเอาไงเอาไง
ไงดี
ไปชาร์จเปล่า
ตามไปฆ่าตามไปฆ่าเหรอ
มอไซค์ไปชาร์จเลยไปเลย
อุโมงค์นี่นะ
นั่นแหละมันอยู่ตรงเดี่ยมเขานั่น
โอ้ยมาอยู่นี่เลยพี่ อยู่มุมเลยมันอยู่มุมเลย
สวย
เจมส์วิ่งมาเจมส์
กำลัง ไอ้พระสุใจเย็นใจ
ได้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 
ไอ้บอยไปช่วยพระสุไอ้พระสุไปช่วยบอย กูซ้อนอยู่ไอ้เหี้ยบอยตายแล้ว
โอ้โห แล้วไม่ใช่กูเลย
เยอะไม่ได้พี่
เออ
ไอพี่บอย
ไม่ใช่กูเลย
ขอหมวกแล้วกันพี่
โอ้ย ไอ้บอยทำไงดีเพื่อน
ทำไรเล่นต่อเลยเจมส์อีกแค่นิดเดียว อีกแค่เอื้อมเจมส์
ตายแน่กูตายแน่
โอ้ มันมีคูณ8ตรงนี้พี่
อุ้ยเฮียมันพกยามาจากไหนเนี่ยใจเลยพระสุ
ครับ
มาทำไงดีวะ แล้วพี่รู้สึกว่าพี่ถอดสมองมากเลยตอนนี้
พี่บอยตายเลยหมดแท็กติกแล้ว เรื่อยๆพี่แต่เรามีรถอยู่นะ
เราจะกำไรไว้เวลาเรายิงมาเรายิงมันโดน2 นัดเราจะหลบทันทีเลยโอเคป่ะ
โอเคได้เลยพี่
เจมส์ไม่วิ่งเข้าวงว่าวิ่งไปไหนนะ
เอาไงดีวะวงดีบแล้ว
ก็อยู่บนเขาไว้เลยไปที่สูงๆอ่ะ
เฮ้ยประตูเฮ้ยแม่มันเดจาวูเมื่อกี้มันเห็นไหม
เห็น
อะไรมันแม่นเจมส์มันเห็นมึงแล้วเจมส์มันเห็นแล้ว
ไม่ไง
วิ่
ซ้ำมันเจมส์ซ้ำมันก่อนซ้ำก่อนเอากำไรก่อน
โอ้
เอากำไรก่อนเอากำไรก่อนน่ะอีกตัวหนึ่งน่ะขามัน
ขาหักขาขาดเลยประตูเมื่อกี้ขาขาด
โดนขาหัก
ไป
นั่นน่ะเจมส์
ซ้ายหรือขวาดิพี่
แล้วมันตายเลยวะ
เอาตายเลยเหรอ
โอ้
เอาเพื่อนมันนอนเพื่อนมันตายเลยเพื่อนมันตาย
เอา มันนอนตาย เพื่อนมันนอนตายอยู่เราจะไม่ไปตรงนั้นโอเคป่ะ
โอเคโค้ด airdrop อีกอันนึง
เฮ้ย airdrop โอ้ยโลภ
เอาไงวะ
โลก
เฮ้ยเห็น airdrop ไม่ได้ มันก็ต้องคิดเหมือนเราเชื่อกูป่ะ
ข้างล่างมีคนนะเจมส์ไอตัวนั้น
ใช่มันต้องคิดเหมือนเราเว้ยมันจะต้องโลภไปพวกมันอะ
ใช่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 
โอเค ได้เราจะไม่โลภนะพี่
เราจะโลภ
อ้าว
อ้าว
นี่กูวิ่งมาแล้วเนี่ยเห็นป่ะได้ยินป่ะได้ยินป่ะ
ยังไงยังไง
เราจะเล่นเนินนี้เลยเนินนี้พระสุ
แต่ position แถวนี้ดีนะเจมส์นะมีเนินให้เราเล่นด้วย
โอเคได้
ตรงนี้ดีมากพระสุสามารถนอนได้เว้ย
เห็นปะ
ใช่
ไปข้างในก็ได้เจมส์
จะเอากิริสูตรก็บอกได้นะพี่เฮ้ย
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง
เอาอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านในบ้าน
บ้านใช่ไหมพี่
เอาตัวขวาก่อนเอาตัวขวาก่อนเจม
เห็นไหมเห็นไหมเออให้มันนิ่งๆ เดี๋ยวรอมันนิ่งกัน แม่ขยับไอ้เหี้ยนี่ขยับ ป๊าบประสูซ้ำนี่ซ้ำซ้ำ
โดนปะน่ะ
ซ้ำซ้ำไอ้ประสู ไอ้เหี้ยมึงไม่ซ้ำเลยมึงทำอะไรอยู่
มันตายมันตายแล้ว
โอเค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 ว่าไง
ออกซ้ายออกไปทางซ้ายไปทางซ้าย
ออกซ้ายเพื่อน
ออกซ้ายอีกออกซ้ายอีก ไปซ้ายอีกเจม
เฮ้ยคนใช่ป่ะ
ไม่ใช่นั่นคนนั่นคน
โอ้
ชึบ
โอเคเดี๋ยวนะ
อุ้ย
เต็มเข้าวงก่อนวงบีบแล้ว
เข้าวงก่อนพัสุ
โอเคได้ไปวิ่ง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 
กด X กด X เก็บปืนเออกด
เก็บปืนนะวิ่ง
ที่เล่นค่อนข้างน้อยนะ
X เก็บปืน เยอะเยอะทุกอย่างเยอะสำหรับกูหมด
เดี๋ยวเล็งขวาไปเลยเจมมันต้องวิ่งเข้าวงไอ้พวกนั้นอ่ะมันไม่มีที่เล่น
ไม่เชื่อ
นั่นไหนบ้าเห็นป่ะเห็นป่ะแต่วิ่งอยู่นอกวงน่ะ
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว พัสุหารังต้นไม้ก่อนน้อง
ได้พี่
นั่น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  ยิง
พัสุเคาะมันดิ
อะไรนะไปเดี๋ยวนะฮิวก่อนฮิวก่อน
เชี่ยกูยิงไม่โดน โอ้โห
เออ
เอาตายเลยเจมตายแล้ว
เอาตายทันทีตายทันทีที่
แต่ทีมสุดท้ายจะอยู่ในบ้าน
บ้าน
อุ้ยอุ้ยเจ็บมาก
อุ้ย
มัน หัวมันแดงเถือกเลยเมื่อกี้
เอ้ยวงมาหามึงเจมวงมาหามึง ลง
มโหรี ประสุเราต้องใช้แนวต้นไม้
ครับ
เจมไปเล่นตรงนี้
นี่
เพิ่ง
เจมไปเล่นที่บ้านที่กู mark เจมเดี๋ยวมันขับรถมัน
กำลังใช้แนวต้นไม้อยู่กำลังใช้แนวต้นไม้
มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ กูต้องไปไหนเนี่ยกระต๊อบเหรอ
กระต๊อบกระต๊อบ
เออเราดีอยู่นะ
ประสูสามารถเป็นประสูไปรอกระต๊อบได้นะ
รอกระต๊อบเลยเหรอ
เฮ้ยน็อกน็อกน็อกอู้
เดี๋ยวนะมันค่อยๆ
ที่กระต๊อบเจม
ต๊อบ
กระต๊อบอะกระต๊อบเนี่ยกระต๊อบข้างหน้านี่ไม่ใช่เหรอ
เออ
นั่นแหละวิ่งกระต๊อบเลย
ไปเลยพระสุไปเลย
ปะ
ประตูต้องคุมกระต๊อบไว้อย่าให้มันเข้ามาใกล้กระต๊อบ
คุม วิ่งวิ่งเลยพระสุอย่าย่องอย่าย่องไปเลย
วิ่งเลย
ไป
ไปแล้วไปแล้ว
วิ่งไปเลยเอ้ยมีคนจะตกหินนะประตูระวัง
โอ้
ไหนวะอ๋อเห็นละ
โอ้
อุ้ยมันเจ็บมากวิ่งไปเลยพระสุวิ่งไปเลย
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยประตูวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาประตู
ไม่กูดูให้อยู่กูดูให้อยู่พระสุไปคุมกระต๊อบ
อะไรวิ่งคุมกระต๊อบเลยอะไรสวยงาม
เออ
เข้ากระต๊อบไปเลยป่ะพี่
ไม่ต้องเข้าเจมระวังซ้าย
ให้ยา ให้ยา
เจมอย่าน็อกนะ น็อกไอ้น้องช่วยมึงไม่ได้นะ
ใช่ นั่นเดี๋ยวบอยทำไงดีวะกูขึ้นมากันกูเปลี่ยน position กัน
โอ้
ประสูไปคุม
มีคนเดียวกระต๊อบเหรอมีคนเดียวกระต๊อบประตู
มีเหรอ
ไม่มีแต่มันยิงมาจากข้างหลังมันยิงมาจากข้างหลัง
อ๋อต้นไม้อ๋อไอ้เหี้ยต้นไม้นึกว่าคน
ยิงมาจากข้างหลังมันยิงมาจาก
ไอ้เหี้ยนี่หมอบไอ้เหี้ยนี่หมอบ หมอบหาพ่อมึง
เพโซนแดก
เอ้า เหี้ยไม่กวนตีนกู
ประตูยิงมันไอ้นั่นมันวิ่งมาแล้ว
เอ้ยมันเหลือตัวเดียวไอ้พระสุตัวนั้นแหละ
ไปเดี๋ยว
ตัวที่อยู่ตรงหิน
หินเนาะ
เอาแล้วแชมป์แล้วเนี่ย
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วเจวิ่งยิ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 งนั่น ขบวนขบวนเอาตายเอาแชมป์แล้ว
โอ้เห็นแล้วอ้าวเอาตาย
อ้าว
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 เอาแชมป์แล้วอ่ะ
อ้าวแชมป์เหรอ
อ้าวอะไรวะ
ไอ้ยามาสู่มีบทบาทมาเนี่ย
อะไรวะพี่อะไรวะ
มึงฆ่ากี่ตัว
กล้าไปหนึ่ง
ไอ้เยอะอยู่สักหนึ่งเลยนะ โอเคครับคุณผู้ชมครับแล้วก็นี่เป็นแชมป์แรกของพสุในเกม PUBG นะครับอันนี้เป็นแชมป์แรกจริงถามน้องตรงๆแล้วนะว่าปกติเนี่ยเวลาน้องไปเล่นนะ PUBG Steam มันเจอแต่คนเก่งมากๆนะครับสู้ไม่ได้เลยนะครับมือใหม่ก็สำหรับวันนี้หวังว่าคุณผู้ชมจะชอบกันนะครับแชมป์แรกของน้องมาแล้วน้องหลับฝันดีแน่นอนครับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนใครใจดีฝากกดไลค์สักคนละครั้งจะขอบคุณมากๆครับบ๊ายบายจ้า ขอบคุณครับ